สวัสดีท่านผู้ปกครองและสวัสดี นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่รายวิชา คณิตศาสตร์ครับผม ครูรู้สึกว่าตอนนี้ครูรู้สึกว่าคิดถึงนักเรียนนะครับ คิดถึงบรรยากาศในห้องเรียน คิดถึงเสียง คำถามจากนักเรียนนะครับ ไม่รู้ว่า นักเรียนจะยังคิดถึงคุณครูขี้บ่นคนนี้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ ไม่ว่าอย่างไรนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันแล้ว แต่อาจจะเจอกันในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ เจอกันในรูปแบบของออนไลน์ นะครับ หวังว่านักเรียน จะยัง ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็รักในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเคยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะขึ้นในเรื่องของการคูณและการหารแล้วครับ ถึงบทที่สามแล้วนะครับ นักเรียนตอนนี้ ดีใจไหมครับเราถึงบทที่สามแล้ว อืมสำหรับครูนี่ก็ จะบอกว่าดีใจก็ ไม่ได้ดีใจนะครับ เพราะไม่ค่อยได้เจอนักเรียนเลยนะครับ ไม่ทราบว่าอยู่ที่บ้านนักเรียนได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือเปล่า เรื่องที่แล้ว เรื่องอะไรครับจำได้หรือเปล่า อ่า ถูกต้องครับ ค่าประมาณนั่นเองนะครับ ค่าประมาณ ไม่ว่าจะเป็นค่าประมาณเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นนะครับ นักเรียนสามารถทำได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ วันนี้เราจึงจะมาเจอกันในบทที่สามนะครับ เรื่องของการคูณและการหาร ซึ่งครูก็ได้ไปเจอ วิดีโอดีๆนะครับ ที่ น่าจะให้ความรู้กับพวกเราได้ ดีพอสมควรนะครับ เป็นวิดีโอจากสสวทนะครับ ซึ่งเป็นผู้ จัดทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นี้ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราจะไปสู่เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้กันแล้วนะครับ เตรียมตัวกันให้พร้อม อ่านะครับ ถ้า พร้อมกันแล้ว Let's go
สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วค่ะกับคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่สามกันแล้วนะคะ ไปดูกันสิคะบทที่สามของเราเป็นเรื่องอะไรเอ่ย บทที่สามของเรานะคะจะเป็นการคูณและการหารจำนวนนับแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องแรกของเราเราก็จะมาคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลักนะคะลองมาดูรูปของครูนะคะ ดูสิคะ แมวตัวนี้มีปลาค่ะ มีปลาอยู่สองจานนะคะ สองจานเป็นกลุ่ม ในแต่ละจานนะคะ มีปลาอยู่สามตัวค่ะ สามตัวเป็นสมาชิกของกลุ่มนะคะ เราสามารถที่จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า สามบวกสามปลาจานที่หนึ่งมีสามตัว อีกจานหนึ่งก็มีสามตัว นำมารวมกันนะคะ เรียกว่าเป็นการบวกครั้งละเท่าๆกันค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า สองคูณสามเท่ากับหกนะคะ สองคือจำนวนกลุ่มมีปลาอยู่สองจานนะคะ สองเป็นจำนวนกลุ่มค่ะ แต่ละจานมีปลาสามตัว สามเป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ ลองมาดูอันนี้สิคะ น้องแมวค่ะ มีปลาอยู่สามจาน แต่ละจานมีปลาสองตัวนะคะ สามจานเป็นจำนวนกลุ่ม จานละสองตัว เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า สองบวกสองบวกสองเท่ากับหกนะคะ แต่ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ในรูปของการคูณนะคะ จะได้ว่า สามคูณสองเท่ากับหก เราจะเขียนจำนวนกลุ่มไว้ด้านหน้า และจำนวนสมาชิกในกลุ่มไว้เป็นตัวคูณในด้านหลังนะคะ ต่อไป ลองไปดูรูปนี้กันสิคะ รูปแรกนะคะ มีจุด อยู่สามแถวสามกลุ่มแถวละสองจุด มีทั้งหมดหกจุดค่ะ แต่ในรูปจุดสีแดงนะคะ มีอยู่สองแถวแถวละสามจุด ก็มีหกจุดเช่นกันนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณไม่เหมือนกันค่ะ สามคูณสอง มีทั้งหมดหกจุดนะคะ แต่ฝั่งสีแดงค่ะ สองคูณสาม มีทั้งหมดหกจุดนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักแบ่งแยก จำนวนสมาชิกและก็จำนวนกลุ่มให้ได้นะคะ จะเห็นได้ว่า สามคูณสอง เท่ากับ สองคูณสาม นั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะลองมาคูณจำนวนนี้กันดูค่ะ สองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ หมายความว่ามีของอยู่ สองกองนะคะ แต่ละกองมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้นค่ะ สองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ มีของอยู่ สองกอง นี่นะคะ สองกองค่ะ แต่ละกองมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้น ถ้าเราจะนำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ แปด นะคะ มีเช่นเดียวกันค่ะ สองกอง นี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ แปด นะคะ เมื่อเรานำสองกองนี้มารวมกันค่ะ ในหลักหน่วย แปด รวมกับ แปด จะได้ สิบหก ในหลัก สิบ ยี่สิบ กับ ยี่สิบ รวมกันก็จะได้ สี่สิบ ในหลักร้อย หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย รวมกันก็จะได้ สองร้อย ถ้าเรารวมของทั้งหมดนี้นะคะ เราก็จะได้ สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ การบวกครั้งละเท่าๆกันแบบนี้นะคะ จะนำไปสู่การคูณได้ยังไงไปดูกันค่ะ ถ้าเป็นในรูปของการเขียนคูณในแนวตั้งนะคะ เราก็จะนำสมาชิกนะคะ เขียนไว้ด้านบน นำจำนวนกลุ่มค่ะ เขียนไว้ด้านล่าง ใส่เครื่องหมายคูณนะคะ สองกองไปคูณหลักหน่วยค่ะ แปด ก็จะได้ สิบหก ใส่ หก นะคะ ทด หนึ่ง ไว้ที่หลัก สิบ สอง ไปคูณ สอง ในหลัก สิบ ก็จะได้ สี่สิบ ทด หนึ่ง สิบ ก็จะเป็น ห้าสิบ นะคะ สอง ไปคูณ หนึ่ง ในหลักร้อยก็จะได้ สองร้อย ได้ผลรวมจากการคูณว่า สองร้อยห้าสิบหก ลองเปรียบเทียบดูจากการบวก สองกองนะคะ จะได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปลองไปดูตัวอย่างการตั้งคูณแบบนี้บ้างนะคะ เราเขียนกลุ่มคูณสมาชิกนะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ หมายความว่ามีของอยู่ สาม กองด้วยกันค่ะ แต่ละกองมี สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ชิ้น เราเขียนสมาชิกไว้ด้านบน และเขียนจำนวนกลุ่มไว้ด้านล่าง สามคูณสอง เท่ากับ หก สามคูณหนึ่งในหลักสิบได้สามสิบเขียนสามไว้ในหลักสิบ สามคูณสามในหลักร้อยได้เก้าร้อยเขียนเก้าไว้ในหลักร้อย สามคูณหนึ่งในหลักพันได้สามพันเขียนสามในหลักพัน และสามไปคูณกับสี่หมื่นได้สิบสองหมื่น จึงได้คำตอบว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบหก ข้อต่อไปเราลองมาหาผลคูณจำนวนนี้กันดูนะคะ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ คูณกับแปดค่ะ จากเมื่อตอนต้นนะคะเราเคยรู้กันไปแล้วว่า ตัว จำนวนกลุ่มนะคะกับจำนวนสมาชิกสามารถสลับที่กันได้เหมือนที่สองคูณสามเท่ากับหกและสามคูณสองเท่ากับหกนั่นเองนะคะ จาก ประโยคสัญลักษณ์การคูณนี้ครูจึงจะสลับที่นะคะเพื่อที่จะหาผลคูณได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ครูจึงสลับที่เป็นแปดคูณเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่แทนนะคะ ไปดูกันค่ะแปดคูณสี่เท่ากับสิบสอง สามสิบสอง ใส่สองไว้ในหลักหน่วยทดสามไว้ในหลักสิบ แปดคูณหนึ่งในหลักสิบเป็นแปด บวกกับตัวทดอีกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งไว้ในหลักสิบและใส่อีกหนึ่งสิบทดไว้ในหลักร้อยนะคะ แปดคูณหก สี่สิบแปด ทดอีกหนึ่งเป็นสี่สิบเก้าใส่เก้าไว้ในหลักร้อยและนำสี่ไปทดในหลักถัดไป แปดไปคูณกับสองในหลักพัน แปดคูณสองเป็นสิบหกรวมกับตัวทดอีกสี่เป็นยี่สิบ ใส่ศูนย์ไว้ในหลักพันและทดสองไปยังหลักถัดไป แปดคูณเจ็ดที่อยู่ในหลักหมื่น แปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหกรวมกับตัวทดอีกสองเป็นห้าสิบแปดนะคะ จึงได้คำตอบว่า ห้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยสิบสอง ค่ะ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ คูณกับแปดเท่ากับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยสิบสอง ค่ะ ต่อไปเราลองมาหาผลคูณกันดูนะคะ เด็กๆมีกระดาษกับดินสอไหมคะ ถ้ายังไม่มีนะคะ สามารถหยุดคลิปของครูไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราลองมาหาผลคูณพร้อมๆกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จาก เก้า คูณ แปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เราจะเขียน แปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ ไว้เป็นตัวบนนะคะ และเขียน เก้า ซึ่งเป็นกลุ่มไว้ที่ตัวล่างนะคะ เราก็ไปคูณกันเลยค่ะ เก้า คูณ หนึ่ง ในหลักหน่วยได้ เก้า เก้า คูณ หก ในหลักสิบ ได้ ห้าสิบสี่ ค่ะ ใส่ สี่ ไว้ในหลักสิบ ทด ห้า ไปยังหลักถัดไป เก้า คูณ ห้า เท่ากับ สี่สิบห้า รวมกับตัวทดอีก ห้า เป็น ห้าสิบ ใส่ ศูนย์ ไว้ในหลักร้อย และทด ห้า ไปยังหลักถัดไป เก้า คูณ แปด ในหลักพัน เก้า คูณ แปด เป็น เจ็ดสิบสอง ทด ห้า เป็น เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ จึงได้คำตอบว่า เก้า คูณ แปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบเก้า ลองไปดูโจทย์ในข้อต่อไปกันค่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นยังไงเอ่ย ลองไปดูสิคะ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า คูณกับ สาม เท่ากับจำนวนใด นั่นหมายความว่าเรามีของอยู่ทั้งหมดนะคะ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า กองค่ะ แต่ละกองมีของอยู่ สาม ชิ้นนะคะ เพื่อให้สะดวกในการคูณ ครูจึงขอสลับที่จำนวนกลุ่มกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ เราจึงเขียน สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ไว้ด้านบน คูณ สาม ไว้ด้านล่างค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ สาม คูณ ห้า ในหลักหน่วยได้ สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ไว้ในหลักถัดไป สาม คูณ สี่ เท่ากับ สิบสอง รวมกับตัวทดอีก หนึ่ง เป็น สิบสาม ใส่ สาม ไว้ในหลักสิบ และทด หนึ่ง ไปยังหลักถัดไป สาม คูณ สอง ในหลักร้อย ได้ หก รวมกับตัวทดอีก หนึ่ง เป็น เจ็ดร้อย ใส่ เจ็ด ไว้ในหลักร้อย สาม คูณ สี่ ในหลักพัน ได้ สิบสองพัน ใส่ สอง ไว้ในหลักพัน และทด หนึ่ง ไปยังหลักถัดไป สาม คูณ สอง ในหลักหมื่น ได้ หกหมื่น รวมกับตัวทดอีก หนึ่งหมื่น จึงเป็น เจ็ดหมื่น ดังนั้นจึงได้คำตอบว่า สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า คูณ สาม เท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพั เจ็ดร้อยสามสิบห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนลองเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ และทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง หน้า สี่สิบห้า กับ สี่สิบหก นะคะ และสามารถดาวน์โหลดไฟล์เฉลยนะคะได้นะคะ ต่อไปเรามาดูสรุปบทเรียนในวันนี้กันค่ะ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่า สี่ หลักนะคะ ทำได้โดยนำจำนวนหนึ่งหลักนะคะ คูณเข้ากับหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันนะคะ ตามลำดับค่ะ ถ้าผลคูณในหลักใดครบ สิบ หรือมากกว่า สิบ ให้ทดจำนวนครบ สิบ ไปรวมกับผลคูณในหลักถัดไปทางซ้ายค่ะ
อ่าก็ได้ จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนก็จะ มีความรู้เกี่ยวกับการคูณมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอดีๆจากสสวทเสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับ ใครยังดูไม่จุใจหรือว่ายังมี ช่วงไหนที่ยังงงๆยังติดค้างยังติดใจอยู่นะครับก็ให้นักเรียน กลับไปดูอีกรอบนึงนะครับม้วนกลับไปดูครับนักเรียน ทีนี้ถ้าเมื่อใครนะครับเมื่อใครดูเสร็จแล้วเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เข้ามาถึงงานนะครับ งานของเรานะครับการบ้านสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ จากในคลิปวิดีโอเขาบอกว่าแค่แบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ทีนี้ครูจะให้นักเรียนเพิ่มเป็นหนึ่งตัวนะครับคือแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง ไปเลยครับหน้า สี่สิบสี่ นะครับการบ้านของเราครับในอาทิตย์นี้คือหน้า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า และ สี่สิบหก สามหน้านะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับการบ้านการบ้านพวกเรานะครับ หน้า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก หวังว่านะครับจะได้รับความร่วมมือจากนักเรียนส่งการบ้านครบทุกคน ถ้าอย่างไงนั้นนะครับอาทิตย์นี้เราก็ พบกันเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในอาทิตย์ถัดไปนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ